สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับแม่หมอ แมววอทาโร่ Angel Thip นะคะ มาดูดวง ดวงฤกษ์ประจำวันกันนะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ แรม สิบสอง ค่ำ เดือน ห้า ปีเถาะ จุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า นั่นเองค่ะ ปุพพาภัททะที่ ยี่สิบห้า ฤกษ์ ยี่สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาที เทวีแห่งฤกษ์ สองนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที สิ้นสุดที่เพชฌฆาต ดิถี สิบสองนาฬิกายี่สิบหกนาที ฤกษ์รางกัมมะ สิ้นสุด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสองนาทีที่ทาสี ฤกษ์ร่างนะคะ อาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสี่นาที แท้จริงแล้ว สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาที อาทิตย์ตกนะคะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที จันทร์ขึ้น สามนาฬิกาห้าสิบสี่นาที จันทร์ตก สิบหกนาฬิกานะคะ เวลาอนาคตอุทัยลัคนา แปดนาฬิกาเจ็ดนาทีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ดาวจันทร์น่ะโคจรยกย้ายออกจากราศีกุม เข้าสู่ราศีมีน ในเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสามนาที แปลว่าตลอดทั้งวันทั้งภาคกลางวันเลยนั่นแหละค่ะ ดาวจันทร์ก็ยังคงอยู่ในราศีกุมนะคะ อยู่ในมุมที่สลดหดหู่นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ระมัดระวังเกณฑ์การสูญเสียนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังการถูกหลอกลวง หรืออาจจะมีเกณฑ์นะคะ ทำอะไรผิดพลาดอย่างนี้ก็ได้นะคะ ให้ระมัดระวังให้ดีๆนะคะ ไม่ควรใช้ประกอบการเลิกในการทำสิ่งใดๆ หรือว่าสิ่งสำคัญใดๆในวันนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดาวจันทร์น่ะอยู่ในโหมดเทวีแห่งฤกษ์นั่นเองนะคะ จนถึงเวลา สองนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะคะ แล้วก็ แล้วก็เข้าสู่โหมดเพชฌฆาตนะคะ ฤกษ์ตลอดทั้งวันเลยนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีนะคะ ทีนี้นะคะ การจะใช้ ฤกษ์ในการประกอบกิจใดๆน่ะ ก็ต้องให้เพื่อนๆน่ะใช้ด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดาวพุธน่ะก็พักองศาด้วยนะคะ มีเกณฑ์นะคะที่จะถูกหลอกลวงหรือมีความผิดพลาดหรือว่าความคลาดเคลื่อนในการ กำหนดนัดหมายหรือเขาเรียกว่าอาจจะพบปะในเรื่องของการหลอกลวงหรือถูกหลอกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ประมาณนั้น ทีนี้ในเรื่องของเวลาต่างๆอาจจะต้องมีการ เขาเรียกว่ามีความยืดหยุ่นมีการปรับเปลี่ยนให้ทันกับสถานการณ์หรือให้ทันกับเหตุการณ์แบบนั้นก็ได้นะคะก็อาจจะต้องมีการยืดหยุ่นบ้างเล็กน้อยนั่นแหละนะคะทีนี้จะทำอย่างไรจะแก้อย่างไรนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะตั้งสติให้ดีนะคะอย่าวิตกกังวลจนเกินไปนะคะสวดมนต์ไหว้พระนะคะรำลึกนึกถึงสิ่งที่เป็นมงคลนะคะจะช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะให้จากหนักกลายเป็นเบาได้นะคะหรือว่าจากเบานะคะก็ให้มลายหายไปได้เลยก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละบุคคลด้วยนั่นเองนะคะ หากแต่ถ้าว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะให้เกิดความเป็นสิริมงคลเป็นอย่างสูงสุดนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะไปสวดมนต์นะคะ เอ่อเขาเรียกว่าเทวดาประจำวันเกิดหรือว่าเทวดาประจำลัคนา ลัคนาราศีเกิดของเพื่อนๆนั่นแหละนะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ทราบนะคะว่า อืมเทวดาประจำวันเกิดหรือว่าเทวดาประจำลัคนาราศีเกิดของเพื่อนๆเป็นลัคนาอะไรแล้วเดี๋ยวทิพย์จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะแล้วเดี๋ยวลองไปผูกดวงดูนะคะผูกดวงชะตาเช็คกรอกข้อมูลดูนะคะแล้วก็จะทราบนั่นเองนะคะว่าลัคนาราศีเกิดอะไรจะได้สวดมนต์ตามนั้นนั่นเองนะคะเพราะว่าจะได้รู้ว่าอืม ดวงชะตาของเพื่อนๆนะคะมีดาวอะไรเป็นดาวประจำตัวเช่นนะคะ คนที่เกิดลัคนาราศีเมษเนี่ยก็จะมีดาวอังคารนะคะเป็นดาวประจำตัวนั่นเองนะคะก็จะมีเขาเรียกว่าเทวดาพระอังคารเป็นเทวดาประจำราศีเกิดนั่นเองนะคะประมาณนี้นะคะ นั่นแหละเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูทิศแล้วก็สีที่มาเสริมอำนาจบารมีกันบ้างนะคะในวันนี้นะคะทิศที่ส่งเสริมความเป็นสิริมงคลนะคะแก่เพื่อนๆก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้นั่นเองนะคะ สีที่เป็นกำลังของเทวดาประจำวันก็คือสีเหลืองสีขาว สีที่เป็นสิริมงคลก็คือสีม่วงค่ะ ส่วนสีที่เป็นเดชเสริมอำนาจบารมีนะคะให้มากบารมีนั่นเองนะคะก็คือสีเขียวนะคะส่วนสีที่ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมเกื้อกูลอุปถัมภ์เป็นอย่างดีก็คือสีฟ้าสีน้ำเงินนะคะสีที่ ส่งเสริมความมั่นคงนะคะความมั่งคั่งมั่นคงนะคะแล้วก็ความเจริญก้าวหน้าก็คือสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะส่วนสีที่เสริมกำลังกายกำลังใจนะคะก็จะเป็นหรือเสริมความรักก็ได้นะคะเป็นสีดำสีทองสีสำริดนะคะส่วนสีที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะสีหาเหตุนะคะไม่ควรใช้นะคะ <laughs> ก็คือสีแดงนั่นเองนะคะเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะมาดูกันนะคะว่าดวงวันที่สิบเจ็ดนะคะเมษายนเพื่อนๆจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวทิพย์จะจับ <laughs> จะจับก่อนเลยจับเหรียญทองก่อนเลยนะคะ ว่าจะมี ราศีใดมาเกี่ยวข้องกับคุณบ้างที่ไพ่จะเกิดขึ้นมานะคะที่ที่จะดูไพ่ให้นะคะ อ่ามาดูกันเอาหนึ่งกำมือ <laughs> มีราศีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ ก็จะมีราศีเมษนะคะขึ้นมาอ่ามีทั้งหมดสามราศีทีนี้สามราศีนี้นะคะจะเข้ามาเกี่ยวข้องพัวพันไพ่จะออกมาแบบไหนก็จะมาส่งผลนะคะ ร่วมด้วยกับไพ่ด้วยแบบนี้นะคะร่วมด้วยกับคุณนั่นแหละนะคะ มา เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะมาดูกันนะคะอันนี้ราศีเมษนะคะ ราศีเมษเข้ามาพัวพันด้วยนะคะมา เขาเรียกว่าอาจจะมาส่งเสริมเกื้อหนุนหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับไพ่ที่จะขึ้นมาด้วยนะคะอ่ะทีนี้มาดูกันนะคะ ราศีกุมก็ขึ้นมานะคะ หยิบหนึ่งกำมือนะคะก็เลยไม่ได้กำหนดว่าต้องเอากี่ราศีนะคะเอาขึ้นมาตามนี้แล้วก็ราศีสิงห์นะคะ อ่าทีนี้มาดูไพ่กันนะคะ ดูด้วยไพ่ ศรัทธาปาฏิหาริย์จะบอกอะไรกับเพื่อนๆบ้างขอแค่เพื่อนๆมีคิดดีทำดีนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นศรัทธารับรองปาฏิหาริย์เกิดอย่างแน่นอนเลยนะคะพลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะก็ขอให้เพื่อนๆนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ มาดูกันนะคะว่าไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์นะคะไพ่ออราเคิลชุดศรัทธาปาฏิหาริย์จะบอกอะไรกับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมดวงวันที่สิบเจ็ดบ้างนะคะเป็นดวงเป็นดวงรายวันนั่นเองนะคะ มาค่ะ <laughs> ส่งพลังใจมากันนะคะขอสามใบขอเนื้อเนื้อเลยนะคะ มา วันที่สิบเจ็ดนี้นะคะจะเป็นอย่างไรบ้างดวงรายวันนะคะเพื่อนๆรับแต่พลังงานบวกๆไปนะคะถ้าพลังงานไม่ดีก็ไม่ต้องรับเอาไปนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครที่เข้ามารับฟังใหม่ก็ลองดูนะคะ ไพ่ที่ดูให้ก็จะเป็นไพ่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะ มาเลือกกันขอแค่สามใบ นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันที่สิบเจ็ดเมษายนบ้างคะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างตามความเป็นจริง <laughs> มาช่วยแม่หมอเลือกไพ่นะคะซะดีๆนะคะสามใบค่ะ ชวิง พญายมราชก็ขึ้นมานะคะย้ำเตือนนะคะพญายมราช อืม ทีนี้ให้ทั้งคุณและโทษด้วยนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ มาดูใครไม่รักษาศีลระวังเด้อ <laughs> มานะคะ <laughs> ตืดตืดตืดมา แม่หมอบอกระวังเด้อแม่หมอกระลุนด้วยนะ อ่าพระอาทิตย์ขึ้นมานะคะความบุกบั่นความมีอำนาจวาสนาก็ขึ้นมาด้วยนะคะ อ่า งานใหญ่งานยักษ์นะคะ อีกหนึ่งใบค่ะ <laughs> โอ้ ใบสีสู่ขวัญก็ขึ้นมานะคะสำหรับบางคนบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้แต่งงานด้วยนะคะ ขึ้นมาใบสีสู่ขวัญอ่ะทีนี้แล้วเดี๋ยวเรา มาดูนะคะ อีกสำรับหนึ่งนะคะ ก็คือ ไพ่พรหมญาณนะคะ จะบอกอะไรกับเพื่อนๆบ้างนะคะ จะย้ำเตือนอะไรกับเพื่อนๆบ้างนะคะสำหรับไพ่ สำรับนี้นะคะ <laughs> ไพ่อยู่ในกล่องแน่นแกะยาก อ่าโอเคค่ะ เป็นไพ่พรหมญาณก็เป็นไพ่แห่งความศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันนะคะ มาดูกันนะคะ <laughs> วันนี้ เป็นดูดวง รายวันนะคะ ดูเหมือนว่าแม่หมอจะลืมเปิดไมค์หรือเปล่า <laughs> มาค่ะ ขออนุญาตนะคะ ลืมเปิดไมค์ไม่เอาไม่ลืมนะคะ ตกใจหมด แม่หมอก็จะปป่วงนะคะ <laughs> มานะคะ ขอสามใบนะคะ ไพ่พรหมญาณจะบอกกล่าวย้ำเตือนอะไรกับเพื่อนๆที่มารับชมคลิปบ้างคะ ขอสามใบนะคะ มาเป็นไพ่แห่งการย้ำเตือนนะคะสามใบ เพราะว่าเห็นพญายมราชขึ้นมานะคะ ขอไพ่ย้ำเตือนสามใบ ไพ่ขยายย้ำเตือนนะคะ มา <laughs> ทริงเขาให้ มา ขอให้ไพ่ออกมาอย่างตามความเป็นจริงทุกประการนะคะ ดวงชะตาของเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมในคลิปในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอสามใบค่ะ โอ้ พระอังคารขึ้นมานะคะ เทพพระอังคารก็ขึ้นมาด้วยนะคะ ความบุกบัน <laughs> พร้อม พร้อมขวิด <laughs> พร้อมพุ่งชนนะคะ มา และ พระพายนะคะ ราศีเมษขึ้นมาย้ำอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้นี้ก็ราศีเมษนะคะ เมษก็ขึ้นมานะคะ ราศีเมษก็ขึ้นมาด้วยในเหรียญทองนะคะ อีกหนึ่งใบค่ะย้ำเตือนนะคะ หนึ่งใบค่ะ ธนู <laughs> พระรามแผงสอนนะคะ ธนู ราศีธนูก็ขึ้นมาร่วมด้วยนะคะ ราศีธนูขึ้นมาพัวพันร่วมด้วย นั่นเองนะคะ มีราศีเมษ ราศี ธนูนะคะ แล้วก็พระอังคารขึ้นมาพัวพันย้ำเตือนนะคะ เพื่อนๆค่ะที่เพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะเป็นดวงของวันที่สิบเจ็ดเมษายนนั่นเองนะคะก็ จะมี ราศีเมษราศีกุมราศีสิงห์ ราศีธนูราศีเมษเข้ามาสอง อันเลยนะคะทั้งเหรียญทั้งไพ่เลยนะคะ <laughs> แล้วก็มีพระอังคารเข้ามาเกี่ยวเนื่องพระอาทิตย์เข้ามาเกี่ยวเนื่องนะคะทีนี้นะคะอยากจะบอกว่านะคะ ความ หน้าที่การงานของเพื่อนๆนะอาจจะมีการเขาเรียกว่ารุยบุกบันมีความ ตัวของเพื่อนๆเองจะมีความเป็นผู้นำนะคะสามารถเป็นผู้นำได้สามารถสั่งการได้ในช่วงนี้นะคะบางคนอาจจะมีเกณฑ์แต่บอกแบบนี้ก่อนนะคะว่าช่วงนี้เพราะว่าภริยายมราชนะขึ้นมาไปแรกเลยมาย้ำเตือนสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมนะใครคิดดีทำดีได้ดีนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงให้คุณและให้โทษใครที่ทำบุญกุศลทำดีมาไว้แล้วนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ วันพรุ่งนี้แหละนะคะวันเขาเรียกว่าวันที่สิบเจ็ดนี้แหละนะคะก็จะ มีเกณฑ์นะคะส่งผลใครคิดดีทำดีได้ดีนะคะใครค้าใครค่ายค้าใครค่ายขายก็ขายดีก็จะเป็นส่งผลในในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะในหน้าที่การงานจะก็จะเป็นไปไปได้ด้วยดีนั่นแหละมีความ ทุกสิ่งทุกอย่างมีความ กว่าจะได้มาน่ะซึ่งด้วยความ <laughs> ต้องเพียรพยายามกันบ้างแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้อะไรมาอย่างง่ายดายเพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นมานะคะพระอาทิตย์ขึ้นมาพระอาทิตย์ก็บ่งบอกถึงความมีอำนาจวาสนานะคะสามารถสั่งการสามารถเป็นผู้นำนะคะคุณมีเกณฑ์มีเกณฑ์ทำการงานใหญ่ๆนะคะหรือทำงานได้หลายๆอย่างด้วยในเวลาเดียวกันก็จะส่งผลทำให้การเงินนะคะก็หลั่งไหลเข้ามาแล้วก็ พระอังคารก็เป็นความบุกบั่นความมีมหาเสน่ห์ในตัวของคุณเองด้วยคุณอาจจะเป็นถ้าคุณเป็นผู้ชายที่มารับชมคุณอาจจะเป็นคนที่หล่อมีเสน่ห์หรือว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็จะงดงามนะคะหรือว่ามีเสน่ห์ก็ได้สามารถเสน่ห์ตรงนี้อาจจะเป็นพลังงานเป็นแม่เหล็กดึงดูดสามารถดึงดูดให้กับบุคคลรอบข้างน่ะเข้ามาช่วยเหลือในหน้าที่การงานของคุณหรือคุณสามารถไหว้วายไหว้วานใครก็ได้บุตรบริวารหรืออะไรก็ได้คนรอบข้างคุณนะก็สามารถ ให้ความช่วยเหลือคุณให้การงานของคุณสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนั่นเองและที่สำคัญนะคะบอกเลยว่าการงานดีการเงินก็ต้องเด่นตามมาแต่อย่าลืมนะคะว่าไพ่ใบแรกบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงว่าการให้คุณและให้โทษนั่นเองนะคะ อืมตัวตนของคุณเองพญายมราชก็บอกแบบนี้ก็ได้นะคะก็จะมีเขาเรียกว่า ใครที่ทำอะไรไว้น่ะความจริงอาจจะปรากจะปรากฏจะปรากฏ <laughs> ลิ้นรัวในยามดึกๆอีกแล้วนะบางคนอาจจะมีเกณฑ์เพราะว่าไพ่แห่งความรักไพ่แห่งการแต่งงานขึ้นมานะคะราศี ขึ้นมาตามเนี้ยก็อาจจะมีเกณฑ์พัวพันกับคุณด้วยนะคะสำหรับบางคนอาจจะมีเกณฑ์ลุ่มหลงลุ่มหลงในความรักมากๆนะนะคะสำหรับ พญายมราชนะเห็นไหมคะเห็นภาพไหมนะมีความรุ่มหลงมัวเมาในกามอารมณ์ค่อนข้างจะสูงแบบนี้แหละนะคะก็ อย่าอย่าลุ่มหลงมัวเมาจนเกินไปให้มาอยู่ในขอบเขตของความรักแล้วก็อยู่ในขอบเขตของศีลอย่าผิดศีลนั่นเองนะคะทีนี้สำหรับบางคนบางท่านอะ บอกแบบนี้เพราะว่าไพ่แห่งการแต่งงานขึ้นมาสำหรับบางคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะสำหรับบางท่านอาจจะระหองระแหงหรือว่าไม่รักษาศีลหรืออะไรเงี้ยช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์นะคะคิดเลิกลาหย่าร้างหรือบางคนบางท่านอาจจะได้เลิกลาหย่าร้างจริงๆแบบนั้นเลยก็ได้นะคะในช่วงระยะนี้แหละนะคะหรือบางคนบางท่าน บุกบั่นฟันฝ่านะคะ <laughs> หาเงินมาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะคะตั้งใจทำทำการทำงานแล้วการงานก็ดีก็เด่นแล้วก็เป็นงานเกี่ยวกับ งานการค้านะคะเพราะว่าไพ่พระพายก็ขึ้นมานะไพ่พระพายขึ้นมาความบุกบั่นความอดทนความขยันขันแข็งความมีมานะความมีเพียรพยายามในการทำงานฟันฝ่าต่ออุปสรรคทุกอย่างแล้วจะผ่านพ้นไปได้ดีๆนะคะ ใครใครค้าก็ค้าใครใครขายก็ขายนะคะใครใครซื้อก็อย่าเฝ้าซื้อเยอะนะคะเพราะต้องเก็บเงินด้วยนะ <laughs> หาเงินมาได้เพราะว่าเนี่ยราศีเมษก็ขึ้นมาทั้งเหรียญทั้งอันนี้บอกว่าคุณจะเป็นคนที่หาเงินเก่งหาเงินง่ายแล้วก็ใช้คล่องด้วยเพราะฉะนั้นต้องเก็บนะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ทำการงานใหม่ๆเพราะว่า ราศีธนูนะคะพระรามแผงสอนนั่นเองนะคะมีเกณฑ์ทำการงานหรือทำสิ่งใหม่ๆก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นงานเดิมขยับขยายก็ได้หรือว่าจะเป็นงานใหม่เลยก็ได้บอกแบบนี้นะคะว่าคุณเองน่ะจะเล็งเป้าหมายและยิงไป เขาเรียกว่าตรงตามเป้าหมายแล้วมันจะสำเร็จลุล่วงไปได้ดีๆทีนี้สำหรับใครที่รักษาศีลเพียรภาวนานะก็จะพบกับคนรักคู่แท้คู่ชีวิตคู่บารมีแล้วจะมีเกณฑ์วางแผนหาเงินนะคะเก็บเงินเก็บทองแล้วก็แต่งงานนั่นเองนะคะอาจจะมีเกณฑ์มีความคิดที่จะแต่งงานหรือบางคนบางท่านอาจจะได้แต่งงานเลยก็ได้แต่ถ้าเป็นคนโสดก็จะพบรักที่ดีถ้าคนที่เพียรรักษาศีลอยู่ในศีลนั่นเองนะคะ ความดีก็ส่งผลนะคะนั่นแหละการงานโดดเด่นนะคะการงานของคุณน่ะก็สามารถทำอาชีพได้หลายๆอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นอัยการเพราะว่าพญายมราชขึ้นมาอัยการนักเกี่ยวกับกฎหมายทุกอย่างหรือว่าเอ่อ เรือนจำหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเกี่ยวกับกฎหมายหรือว่างานเกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศเพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นมางานใหญ่ๆงานยักษ์ๆทั้งนั้นนะคะสามารถทำได้หรือทำได้ดีด้วยและการงานจะเป็นไปด้วยดีถ้าใครที่มีปัญหาการงานก่อนหน้านี้น่ะจะสามารถเคลียร์ปัญหาได้นั่นเองนะคะลุล่วงผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดีความรักการงานก็จะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีถ้าใครที่ คิดจะแต่งงานก็จะได้แต่งงานอย่างสมใจนั่นแหละนะคะใครที่เป็นคนโสดก็ที่รอความรักก็เป้าหมายนะคะขับเคลื่อนนะคะความรักก็ดำเนินหน้าไปนะคะการงานก็ดำเนินหน้าไปเช่นเดียวกันโอเคนะคะวันนี้ก็แม่หมอทิพย์นะคะขอตัวลาเพื่อนๆไปเท่านี้ก่อนแล้วกันแล้วเจอกันใหม่ในวันหน้านะคะบ๊ายบายขอบคุณที่มาติดตามและรับชมนะคะ ขอให้เฮงขอให้รวยนะ ขอให้เพื่อนๆสมหวังดังปรารถนาทุกประการเลย ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ ไปก่อนแล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ love love นะคะ บ๊ายบายค่ะอ๋อลืมไปอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าการงานดีการงานเด่นต้องดูแลสุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็รับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ แล้วก็ หมั่นออกกำลังกายเท่านั้นแหละนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนแล้วกัน <laughs> บ๊ายบายค่ะ